สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกคนทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มีแนวทางเนาะค่ะ ของฮานอยเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังเจ๊ภัทรก็ขอฝากช่องนี้เด้อค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อค่ะ ช่องเจ๊ภัทรพารวย แล้วก็ช่องบ่าวเสแชนแนลเนาะค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เนาะค่ะ ฮานอยนี่ 9 เด่นเด่นเลยค่ะ แต่บ่มา องศานี่ตรงเป๊ะเลย แต่บ่มาเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ องศาตรงบางทีมันก็บ่มานี่แหละ ที่เจ๊ภัทรว่า จั่งว่าอยากวิเคราะห์ให้ฟังเนาะค่ะ อยากเว้าให้ฟัง แต่ว่ามันตรงมหัทธโนเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ มันเป็น 0 กับ 8 มันก็มาแบบนั้นอีหลี แต่ว่าฮานอยนี่บ่เข้า แต่ว่าดวงดาวก็พอจะรู้อยู่เด้ว่ามันเดินทางแบบใดเนาะค่ะ เมื่อวานนี้เลข 2 ที่เจ๊ภัทรให้น่ะ ที่ให้ปกติเนาะค่ะ มันไปออกพิเศษ แล้วก็ 27 ที่ให้นี่ ให้ตัวจอนี่ไปออกเฉพาะกิจเนาะค่ะเนาะ เฉพาะกิจนี่ออก 16 นาฬิกา เลขล่างออกอยู่ที่ 16 นาฬิกา 15 นาทีเนาะค่ะ แล้วก็ 16 นาฬิกา 30 นาทีเนาะค่ะ พิเศษออกอยู่ 17 นาฬิกา 15 นาทีเลขล่าง 17 นาฬิกา 30 นาทีเลขบน ปกติออกอยู่เวลา 18 นาฬิกา 15 นาทีโดยประมาณเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 18 นาฬิกา 30 นาที แล้วก็ VIP ออกอยู่ที่ 19 นาฬิกา 15 นาที แล้วก็ 19 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณเนาะค่ะเนาะ นี่แหละที่ว่าเจ๊ภัทรว่าดวงดาวเนาะค่ะ เวลามันจะห่างกันบ่หลาย ค่อนข้างจะอันนี้อยู่เนาะค่ะ เจ๊ภัทรให้ 9 นี่ 9 เมื่อวานนี่ 9 บ่มาเลยเนาะค่ะ ทั้งๆที่องศาตรงอีหลีเนาะค่ะ บางครั้งคือเมื่อวานนี่เลขลาวเนาะค่ะเนาะ ก็ขอโทษขออภัย ลาวกับองศาตรง แต่มันมาโตทศมลักษณ์เด้อค่ะ มา 6 6 มาอีหลี เจ๊ภัทรก็ว่าอยู่ จับให้ 26 ก็ว่าอยู่ มันก็เด่น 2 เด่น 3 เด่น 6 นะเมื่อวาน แต่ว่าเลือกผิด ก็พอจะเข้าใจได้ว่า เออ เฮาจับผิด เลือกผิดมา คือที่เจ๊ภัทรเว้า บ่คือรัฐบาลไทยเด้ค่ะ รัฐบาลไทยเด่นจั่งใดนี่มาแบบ มามืดแบบมองบ่เห็นเลยว่ามาแบบใด อันนี้เฮายังรู้เลยค่ะว่ามาแบบใด เจ๊ภัทรอัดคลิปให้ก่อนเนาะค่ะ ว่าจะเขียนเข้าไปในกลุ่มอยู่ เห็นเลขฮานอยมันมาแบบนั้น มันมาโตทศมลักษณ์ มันบ่ได้มาองศาเนาะค่ะ บางมื้อเด้อค่ะ อันนี้เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ บางครั้งนี่องศาตรงนี่มาเป๊ะๆ ถ้าว่ามื้อใดองศาตรงมา มันจะมาองศาตรงมาทั้งทุกเลขเด้อค่ะ ทุกเลขเลย ถ้ามื้อใดมาตำแหน่งดาวก็จะมาตำแหน่งดาวหมดมื้อเลย มันจะเป็นแบบนี้ มื้อวานนี่มาโตทศมลักษณ์นี่มาเบิดเลยมื้อวาน มาโตที่ว่าเจ๊ภัทรจับตัววิ่งตัวรูดให้เนาะค่ะ แต่ว่าบางครั้งคันดาวตรงเฮาก็จับดาวตรง บัดนี้มันก็จับผิดเนาะค่ะ มื้อวานนี้ 7 แต่ว่า 4 นี่ตรงแต่เลข 4 เด้อค่ะ VIP ออก 44 เนาะค่ะเนาะ เฉพาะกิจออก 284 แล้วก็ 27 เด้อค่ะ มื้อวานล่างออก 27 แล้วก็พิเศษออก 302 แล้วก็ 40 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปกติออก 371 แล้วก็ 07 เนาะค่ะ แล้วก็ VIP ออก 656 แล้วก็ 44 เนาะค่ะ แล้วเลขลาวมื้อวานออกหกโตออก 444669 เนาะค่ะ เจ๊ภัทรว่ามันจะเบิ้ล แต่ว่ามันก็เบิ้ลกลางคือเก่าเนาะค่ะเนาะ 444669 มื้อวานก็เลยเป็นเลขล่าง 46 เลขบน 669 เนาะค่ะ สำหรับลาวมื้อวานนี้ก็บ่เข้าเด้อค่ะ ก็เสียดาย 6 อยู่วานก็ได้ แล้วมื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางของฮานอยเด้อค่ะเด้อ ฮานอยวันที่ 5 พฤศจิกายน 65 เนาะค่ะ เป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม เจ๊ภัทรก็วิเคราะห์ตามลัคนาเวลาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าส่วนเลขจะมาบ่มาตรงจั่งใดน่ะก็บ่รู้เด้อค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ วันที่ 5 เด้อค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พิเศษ เจ๊ภัทรจะเบิ่งที่เลขล่างก่อนเนาะค่ะเนาะ จะเว้าให้ฟังนิดนึง พิเศษล่างประมาณ 15 นาฬิกานิดๆ เนาะค่ะเนาะ บ่ถึง 16 นาทีเด้ 17 นาฬิกา 15 นาทีกว่าๆ เนาะค่ะ ลัคนามันตรงกับเลข 3 เด้อค่ะเด้อ 3 กับ 0 แล้วก็โจโลเป็นเลข 7 เนาะค่ะเนาะ น่าจะมา น่าจะ 7 มา แต่ว่าเจ๊ภัทรให้ที่ปกติเนาะค่ะ แต่ว่าพิเศษก็น่าจะมา 7 ได้คือกันเนาะค่ะเนาะ 78 70 ไปจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ 70 78 73 เนาะค่ะเนาะ สำหรับ 9 ก็โดดเด่นเนาะค่ะมื้อนี้ 70 73 พิเศษเนาะค่ะเนาะ แต่มื้อนี้เจ๊ภัทรเขียนให้คือเลข 8 เด้อค่ะเด้อ พิเศษนี่ 87 78 ก็ได้คือกันเนาะค่ะเนาะ 87 78 เนาะค่ะ พิเศษ 2992 ก็โดดเด่นเด้อค่ะ 2992 พิเศษล่างเนาะค่ะเนาะ 2992 แล้วก็ 7887 เนาะค่ะ เลขบนเลขล่างก็ห่างกันบ่หลายดอกค่ะ แต่ว่าเจ๊ภัทรก็วิเคราะห์ให้ไปตามดวงดาวเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาสรุปกันเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พิเศษบ่เน้นเด้อค่ะ ให้แต่ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะ 0 กับ 8 นี่มันมี 0 กับ 8 ล่ะค่ะ แต่ว่าจะบ่รู้ว่าเจ๊ภัทรจะเลือกผิดหรือเลือกถูก เจ๊ภัทรเลือก 8 เนาะค่ะเนาะ 8 กับ 8 81 ล่ะค่ะ ถ้า 8 มาก็ 81 ถ้า 0 มาก็ 01 เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ 84 04 เนาะค่ะ พิเศษเด้อ พิเศษ คัน 8 มาก็ 81 86 84 ถ้าพิเศษเนาะค่ะเนาะ ถ้า 8 มา 81 86 84 แล้วกัน 0 มาก็ 01 04 03 เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทาง แต่ว่าเจ๊ภัทรวิ่งรูดให้เด้อค่ะเด้อ อันนี้คือพิเศษนี่บ่ได้เน้นให้เนาะค่ะเนาะ ฮานอยพิเศษมื้อนี้จะเน้นที่ปกติกับ VIP เด้อค่ะ วิ่งรูดที่ 7 และก็ 4 เนาะค่ะ 7 อยู่ที่ปกติเนาะค่ะเนาะ ปกตินี่ 7 เด้อค่ะ อาจจะมาพิเศษนำก็ได้คือกัน อาจจะมาพิเศษนำก็ได้คือกัน 7 เนาะค่ะ มื้อนี้ค่อนข้างจะ 7 จะโดดเด่นเนาะค่ะ ส่วนจะมาบ่มาเจ๊ภัทรบ่รู้เด้อค่ะ เจ๊ภัทรให้วิ่งรูด 7 กับ 4 07 57 67 เนาะค่ะ เน้นที่ 07 กับ 67 เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ส่วนหลักสี่ก็จะมี 41 24 กับ 46 เนาะค่ะเนาะ 41 24 แล้วก็ 46 เน้นที่ 46 เด้อค่ะ ส่วนเลข 60 กับ 29 เป็นเลของศาตรงเด้อค่ะเด้อ นี่เนาะค่ะ แนวทางเนาะค่ะ แนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะ ฮานอยวันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน 65 เด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ เจ๊ภัทรก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใดเด้อค่ะ พิเศษมื้อนี้ เจ๊ภัทรบ่ได้เน้นให้เด้อค่ะ พิเศษมื้อนี้ แต่ว่าให้ที่เลข 8 แต่บ่ได้เน้นเนาะค่ะเนาะ มันมีเด่น 0 กับ 8 เนาะค่ะเนาะ ถ้า 8 มาก็ 81 84 86 เด้อค่ะ พิเศษ ถ้า 8 มา ถ้า 0 มาก็ 01 04 แล้วก็ 06 03 เนาะค่ะเนาะ สำหรับหลักศูนย์พิเศษ แต่ว่าบ่ได้เน้นให้ มื้อนี้มาเน้นที่ปกติแล้วก็ VIP เนาะค่ะ โดดเด่นที่เลข 7 กับ 4 ให้วิ่งรูด 7 กับ 4 เนาะค่ะ 07 57 แล้วก็ 67 เนาะค่ะ ส่วนหลัก 7 เน้นที่ 07 กับ 67 เด้อค่ะ ส่วน VIP นี่เน้นอยู่ที่เลข 4 คือเก่าเนาะค่ะเนาะ VIP ยังโดดเด่นที่เลข 4 คือเก่า 41 24 แล้วก็ 46 เน้นที่ 46 เนาะค่ะ ส่วน 60 กับ 29 นี่เนาะค่ะ เป็นเลของศาตรง มาได้ทั้งสามหน่วยเด้อค่ะ 60 กับ 29 เนาะค่ะ เลของศาตรงนี้ หรือว่าเราจะจับใส่ 69 20 26 แบบนี้ก็ได้เนาะค่ะ จับสลับกันก็ได้เนาะค่ะ เลขสี่ตัวนี้เนาะค่ะ จั่งใดก็ต้องเห็นมาคู่กันเนาะค่ะ สี่ตัวนี้ แต่ว่าเจ๊ภัทรจับให้ 60 กับ 29 เป็นเลของศาตรงมาได้ทั้งสามเด้อค่ะ พิเศษนี่ให้เลข 8 เนาะค่ะเนาะ 8 กับ 0 ก็เลยเลือก 8 เนาะค่ะ ก็บ่รู้ว่าจะเลือกผิดเลือกถูกเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าโดดเด่น 7 ก็น่าจะมาที่พิเศษได้คือกันเนาะค่ะ มื้อนี้ 7 โดดเด่นที่พิเศษกับปกติเนาะค่ะ ก็เลยหยิบจับเลข 7 เด้อค่ะเด้อ 7 ปกติเนาะค่ะ วิ่งรูดเนาะค่ะ VIP 4 เด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะ ให้เป็นเพียงแนวทางตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ดวงดาว เจ๊ภัทรก็อยากวิเคราะห์ให้ฟังโดนๆ อยู่เด้อค่ะ ถ้า 4 มาเนาะค่ะ 4 VIP มื้อนี้ก็โดดเด่นคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ถ้า 4 มาแม่นบ่ ถ้าเลขล่างมันจะเด่นไปที่เลขล่างเด้อค่ะ แต่บนก็มาได้คือกัน มันเด่นที่ 4 เนาะค่ะ มันก็อยู่ระหว่างกับตียางนี่ก็อยู่ที่เลข 4 คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็น่าจะเป็น 4664 เนาะค่ะ สำหรับ VIP เนาะค่ะเนาะ น่าจะเป็นที่ 4664 โดดเด่นเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ